ฝรั่งในสวนค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นกิมจูนะคะ โซนนี้กิมจูค่ะ ลูกไหนได้ขนาดเราก็ห่อตามนะคะ ยอดก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ หลังจากที่โดนฝนค่ะเนี่ย เริ่มต่อยอดออกมาแล้ว นี่ไม่ได้ห่อกระดาษ เนี่ยไม่ได้ห่อกระดาษ โดนแดดเผา เพื่อนๆดูค่ะ โอ้ยร่วงแล้ว มันแน่นไปเนี่ยแน่นไป นะคะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ สุกจะเป็นลูกเหลืองๆสีเหลืองๆค่ะ อ้าว พอละมั้ง <laughs>
สงสัยได้จากการดูจริงเนี่ย
ชมอินทผลัมหน่อยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เขาโดนฝนมานะคะ ดูค่ะ ยังสวยอยู่นะคะ